เป็นรอยยิ้มที่หายไปค่ะ ขแมร์เจอข่าวปลอมสุดท้ายถูกมาเลเซียถีบหัวส่งไม่ต้องการอุ้มแรงงานเขมรหลังโดนไทยเขี่ยทิ้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะได้มีกระแสข่าวออกมาจากหลายๆสื่อว่าเขมรไม่ง้อไทย อันวาอิบราฮิมประกาศรับแรงงานกัมพูชาเข้ามาเลเซียแทนทันทีทำให้กัมพูชาถึงกับยิ้มกว้างทันที โดยหลายคนเลยค่ะแห่แชร์ว่านายอันวาอิบราฮิมประกาศอย่างชัดเจนว่ามาเลเซียพร้อมเปิดรับแรงงานกัมพูชาทันทีหลังความร่วมมือแรงงานกับไทยมีความล่าช้าโดยย้ำว่าแรงงานกัมพูชาจะได้รับการดูแลอย่างดีมีสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ครบถ้วนพร้อมเริ่มงานได้ทันทีนี่ถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่ากัมพูชาเริ่มขยายทางเลือกให้แรงงานของตัวเองไม่ต้องพึ่งพาการเข้ามาทำงานในไทยเพียงอย่างเดียว แต่ว่าล่าสุดค่ะเขมรเนี่ยถึงกับหุบยิ้มแทบไม่ทันเมื่อมีรายงานแบบชัดๆว่านั่นข่าวปลอมจ้าไม่มีมูลความจริงแม้แต่น้อยแต่เป็นการปล่อยข่าวเพื่อลดแรงกดดัน โดยเพจคัดข่าวค่ะรายงานแบบชัดๆพร้อมหลักฐานว่าข่าวลวงมาเลเซียเปิดรับแรงงานกัมพูชาที่ตกงานจากไทยไม่มีหลักฐานจากมาเลเซียชี้เป็นข่าวปล่อยเพื่อลดแรงกดดัน หลังเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาช่วงกลางปี 2568 รัฐบาลพนมเปญเร่งออกประกาศเรียกกลับคนงานกัมพูชาที่ทำงานในไทยแบบฉับพลันพร้อมคำขู่ในโซเชียลว่าคนไม่กลับจะถูกยึดสัญชาติยึดที่ดินทำให้แรงงานหลายแสนคนตัดสินใจทิ้งงานหนีกลับบ้านชนิดไม่ทันตั้งหลักทว่าเมื่อรายงานกลับถึงกัมพูชาและพบว่าไม่มีงานรองรับความตื่นตระหนกเริ่มแปลสภาพเป็นความไม่พอใจขณะเดียวกันก็ปรากฏข่าวลือชุดใหม่ว่ามาเลเซียในฐานะคนกลางไกล่เกลี่ยพร้อมเปิดรับคนงานกัมพูชาที่ตกงานจากไทยทั้งหมด ข่าวลือยังอ้างถึงการยืนยันจากรัฐบาลมาเลเซียเพื่อเพิ่มน้ำหนักทางการเมืองราวกับเป็นดีลที่ทุกฝ่ายตกลงกันแล้ว แต่เมื่อไล่ตรวจทีละจุดความจริงกลับสวนทางทุกประเด็นไม่มีสื่อหลักในมาเลเซียรายงานเรื่องนี้เลยแม้แต่สำนักเดียวไม่มีประกาศหรือเอกสารใดจากกระทรวงแรงงานการต่างประเทศนายกมาเลเซียที่พูดถึงการเปิดรับแรงงานกัมพูชาเป็นกรณีพิเศษระบบโควต้าแรงงานต่างชาติของมาเลเซียยังคงเดิมตั้งแต่ปี 2567 ถึง 2568 ไม่ได้เพิ่มช่องให้กัมพูชาว่ากันตามจริงแล้วมาเลเซียนิยมรับแรงงานต่างชาติจากอินเดียปากีสถานและบังคลาเทศ และอาจมีเนปาลบ้างจากสายสัมพันธ์เดิมที่เคยมีเจ้าอาณานิคมร่วมอังกฤษโควต้าให้แรงงานจากอินโดจีนโดยเฉพาะกัมพูชานั้นไม่ได้มีมากและไม่ได้เพิ่มขึ้นผู้เชี่ยวชาญแรงงานอาเซียนประเมินตรงกันว่าข่าวนี้มีลักษณะเป็นข่าวปล่อยเพื่อผ่อนแรงกดดันที่รัฐบาลกัมพูชาหรือบุคคลใกล้ชิดอาจตั้งใจปล่อยเพื่อแก้เกมความไม่พอใจหลังคนงานจำนวนมหาศาลถูกบังคับให้กลับประเทศโดยไม่มีแผนรองรับการดึงชื่อมาเลเซียซึ่งเพิ่งรับบทคนกลางไกล่เกลี่ยข้อพิพาทไทยกัมพูชาเข้ามาอ้างจึงเป็นวิธีสร้างภาพลักษณ์ให้ดูมีทางออกทั้งที่ไม่มีมูลใดๆผลที่เกิดขึ้นในภาคสนามกลับสวนทางแรงกล่อมแรงงานที่กลับกัมพูชาจำนวนมากเริ่มตั้งข้อสงสัยว่ามาเลเซียไม่ได้เปิดรับใครเพิ่มโดยตั้งข้อสังเกตจากการที่หาแหล่งรับสมัครงานจากมาเลเซียในกัมพูชาไม่ได้และที่รับก็ดูเหมือนจะตอบว่าเป็นโควต้าเดิมไม่มีการเพิ่มโควต้า บทสรุปแบบไม่อ้อมค้อมมาเลเซียไม่ได้เปิดรับแรงงานกัมพูชาเป็นกรณีพิเศษ ไม่มีการรับทั้งหมดที่ตกงานจากไทยตามข่าวลือ ไม่มีหลักฐานจากมาเลเซียแม้แต่ชิ้นเดียว โอกาสได้งานยังแข่งขันสูงภายใต้โควต้าเดิมไม่ใช่ตั๋วพิเศษที่ฝ่ายการเมืองบางกลุ่มชูเป็นความหวัง